สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง อาหารเช้าปิ้งปลาแจ่วมะกอกป่นเรือเมื่อคืนนี้พี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มึงยังบอกไปเอาห่างอ่ะนะลูกมันไปล่างใกล้ๆให้มันล่างลงไปเลย
มาพี่น้อง
ไปห่างมึงเอาออกแต่ตู้
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
อันน่ะ ตู้อันมึงอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
จากเครื่องนะมึงเอาออกค่ะเอามาตั้งค่ะเวลา เดี๋ยวให้มันไหลกับไฟอีเลิศ
อาหารเช้ามื้อนี้ปิ้งปลาพี่น้อง
ให้มันชุ่ม
เดี๋ยวก่อน โว้แล้วเว้ย อ่ามันเลยกูจักว่ามาช่างบอก เออพี่โทรหาหรอก พี่โทรหาไหม
ป่นเลือดจะมาขึ้น
ถึงว่าแล้ว
แซ่บเฉย
มึงก่อนที่เขาจะหน่วยนะ เจ็ดหน่วย มันก็บ่โทรบอกนะบอกเป็นแม่เนี่ย มันนึกไปเวีย
เขาจนแห้ง เออ
มันมาเขียนเบอร์โทรใส่
อืมจะขอเมื่อก่อน
เมื่อเรื่องนี้แล้วเขาโทรมาอีกสองตอน
อยู่ใช้อยู่วัด
เออ
พอมึงเมื่อเหตุวัดได้
นี่เราก็ออกมาเพ่นคนเลยยังไม่เห็นกินเลยคุยกับไปถามเบิกอยู่
อืม คันมีกับเจ้าก็โทรออกมาบอก
สวัสดีพี่น้อง
อืม
ยศยศมันค้างมึงมึงกินแล้วเข่าฮะ
วาย
กินแล้วแล้วได้ขอป้อนแล้ว
ยศขันว่ากินแล้วโนโนโนโลดโนโนโลด
อืม
แนว
แนวหักตาน่ะเบิ่งทั้งนี้มือน่ะจับบ่ถอย
ว่าหาบ่รู้สร้างอะไรนะ
เอาตัวนี้
บ่มีหอดไผ่บ่ขวนี่
ถ้าก็เอาใส่ลงหนึ่งเข้าว่าสิฉีดถิ่มบ่ได้ห้าว่าสิขัวนะ
โอ้สีฟ้างามจ้ะ
เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้วนี่อ่ะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้า
เก๊ ผู้ชายมันเป็นตากล้องไงคะ อยู่ในน้อย
โน่อะไรกันโน่ก็จะเฮ็ดคันโน่ นั่งลง ก็เอาใหาย ตู้ยาก่อนตู้ยาก่อน สบายดีก่อน สบายดีก่อน
อ่าอุ้มมุม
สบายดี สบายดีงามๆก่อนจะให้กินนี่
เอามายาย
อืม อ่าเป็นหวัด
นี่แล้วก็นั่งอยู่นั่งอยู่ นั่งอยู่จบดี
อีแม่เขาทั้งนี้ จะเห็นจ้ะ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
อืมมันเป็นสาดนั่งกินั่งที่เขาซะมันจังอุ่น กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ มาเด้อลูกสาวไว้กินข้าวน้ำแม่เด้อ มีปิ้งปลาแซ่บๆได้มื้อนี้
ปลานวลจันทร์
เขา คำทึกว่านบอกปลาเราก็บอกว่าทึกมันทึกของเรา
เอาเนี่ย
ทึกจนคำมัน
ไป
บ่ได้
ได้
ใส่เวลา
ไป
ตะคำ
ครับคำ นะ
กินข้วยเบิดเลยวะ มันตึกปลา
คำนี่ได้นี่ คำซุป
เอ อ มันเบิดปลาเนาะ
แม่สามสี่ดังทึกจิจักจิจัก
มันดูเห็นยังเนาะ
จักไม่ครับ
เป็นคนมาตึกเหรอ
อืม
ก็ไม่ค่อย
มีหนองแล้วพ่อ
เขาเออลองมากเลยนะ
เราเห็นยอม บ่เคยมาโอ้ไม่ได้แบ่งไฟหนึ่งเนาะครับเนี่ย
นี่ดอกนะ มันกระล่ามลูกขึ้นว่า ตัวบนหนอง
มันอยู่แล้วสลาม
เออแต่ของเรา
พอดีสิบโมงกินข้าวเช้าพี่น้อง
สิบโมงบ่น่ะ
อืม
ว่าว่าเจ็ดแปดโมง ถ้าพ่อแม่จากที่เคยอยากขาวน้อยหนึ่ง
มีการขึ้นยาเขา
มันสิเป็นบ่ฝึกกันยังไง
ไอ้แน่เขาน่ะ
มึงกะเออ
ก็มันยังคายออกเลย
มันยังมันบอกกินข้าว
ให้เอาสาวว่า
กินบ่ เบิดสำคัญไก่
มึงช่วยข้าเถอะมึงไม่กล้านะฮะ
จ้างบ่ เหมือนกินแต่เฮิงแล้ว
เบื่อเดียว งงงมันน้อย
เอาพิงหน่อย พิงใหญ่ไปให้ยายเคียว
อืม
งงมันน้อยหน่อย บ่ซ้ำกันบ่ซ้ำ
แตนมาเมื่อนี้บ่
จัก มาสิมาร้านนี่ว่า เก็บพัว หัวเก้าไปไข่ มันไข่บ่เช้ามันก็บ่มา
อืม
พ่อนะลูก เบิ่งเบิ่งอย่าให้ อย่าพาว
เบิ่งมันขาดแล้วลูกเอ้ย
เดี๋ยวเมื่อนั้นผันหมวนเลยเนาะ
อืม
หมูก็มาหลัดแซ่บๆมันก็ได้
เออ
หมูรุ่นเล่าเขาเดียวกัน
อืม
บ้านเขาเจ้าก็เป็นตะหมวนอยู่นะ
ไปฝึกบ่
กินเลี้ยง โอ้ยกินเลี้ยงคิดสมงสมาเต็ม
อืมอืมอืม
ศาสนาไผศาสนามัน
อืมอืม
มากินด้วยกัน
เหลือหม่งไพ่หม่งนั่น ปีใหม่
อืมอืม
ว่าสี่สิบราคา
กลัวอยู่ค่ะ
สี่สิบแต่เนาะ
กลัว เขาพูดขึ้นใหม่ได้เพื่อนกัน ที่นายน่ะได้แบบ
อืมแต่สิลูกเต่าลานเลน
อืมเขาปลูกไว้แล้วเขาไปกรุงเทพเรา
อืม
ไปหาเงินเบิดเรา
อืม
หน่อยเขามาเบิดบอก
ยังเลิกกะเลิกจะไปป้าอะไรทางอ่ะบอกด้วย
ปลาเขาก็สวบกลับอยู่แล้ว ก็ปีงปลาไปอยู่ไพ่ออกไปหลังมือไพ่จะว่าเอามาหิก็ปลามากินเถอะ มายิบนะมันหนังห่อน มันยิบได้บ่ได้
เอา
อืมก็เจนดุขางมันมีกะลูก
เรียมือบ่
ร้านของบ่ กูให้กลางมันกลาง
เอานั่งแล้วค่ะมั่ง
ด้วย เจ้าคิดว่ามันจะกินเจ้าคนนั้น
กินข้าวแม่
พ่อนะลูก กินได้เนี่ย อ๋อ ไม่เอา เอานั่งมันเนี่ย
เขาลงไปวัดอยู่อะไรเขาปิดอยู่จ้ะ
เขาก็บ่เห็นเนี่ย มันนี่
แล้วก็ยังผักยังผักกันอยู่
อืม
ก็ถือ
ชาวบ้านก็เห็น
บ้านเห็ดบุญเนาะ
อืมชาวประหาร
เจ้าบ่เห็ดกับบ่รับ เอามาเบิ่ง
มึงเบิ่งก่อน ออกมา
อ๋อ แล้วเขามันยังไง
ประมาณ
เรื่องนี้นะ
บ่มากคนล้นมันจึงดึงตึง
เอาข้าวมันน้องไปดู น้องเต็มเลย มันเบื่อบุญแล้ว
กะลายขนาดเนาะ
อืม
เขาอีหยังอยู่พี่เนาะ เขาอีร้อยบ่
ถูกต้อง
มันไปแบบนี้ไปถอนแขวแหละเจ็บแขว
เนี่ยวันทุกเลย บอก
เจ็บแขวแห้ง
สีฟ้าจะวันทุกเลย
มันพูน
กินจนลืมกล่องนี่เนาะ
ฮะ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จุกแล้วมันยังมาหอด